ครับเห็ดละโงกเหลืองหมู่หนึ่ง โอ้พอเป็นหมู่อีกสุดหนึ่งแล้วครับ ปุ่นดอกงามเลยครับปุ่น อ้าวติดตามน้องกันกับลุงลมครับ นี่ครับ เจ็บมาก งาม พี่ให้น้องเบิ่ง จุ่มๆ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ ลุงลม พามาเก็บเห็ด ละโงก ตอนแรกครับ คำคำ มาประมาณสี่โมงห้าโมงเลยล่ะ ว่า ว่าสิมาอยู่ใต้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าเขามาคนหลายหลายพี่น้องเลย มื้อแรกนี่เป้าหมายก็คิดว่าคนหลาย ก็ได้เลยแล้วครับ หลายดอกเลยล่ะเยอะเนี่ย มันมีแต่ไข่มันมีไข่หนึ่งครับ หลายหลายไข่เดี๋ยวละ ติดตามน้ำกันพ่อแม่พี่น้องว่าลุงร่มสิหมานบ่ เบิ่งไข่นี่พี่น้อง โอ้มีดที่ใส่เนาะที่หนึ่งมีดเถอะ มีดคือสิมันยวบ รถครับ เอา บ่ได้มีดมากก็งามอยู่ดอกครับเอาติดตามครับ มันกำลังออกกับดอกน้อยๆอยู่นี่ เป็นไข่อยู่ บ่เอาบ่ได้ครับเมื่อวานผมจงไว้ เขาเอาเบิดเลย เนี่ย ครับ อันผมจงไว้ซ้ำนี่แหละเนี่ย ไว้เขาเอาเบิดเลย แล้วเป็นจังได จงไว้ว่าสิ กลับมาเอา เว้ย เบิดกับหม่องครับ เอาติดตามกันครับ สองดอกนี่ โอ้ยว่ามัน สิบ นั่นเตะเสียกแกกระต่ายเจ้าของขวมตั้งพอไหมพี่น้อง โอ้ย สิได้ไปเอามีดอยู่ครับ ตรงนี้ เอาเก็บไปยังสี่ละ ไปเอามีดเอา ดอกงามอยู่พี่น้อง นี่ เอแตกเลย เอาติดตามไปนำกันครับ มาเบิ่งนี่ครับ จักสีจักดอกผมบ่ฮู้เด้อ นี่ ผมก็ ขุดก่อน ขุดก่อน บัดใด ครับ โอ้ เพิ่นเป็นเสียอยู่ในเพิ่นครับ โอ้ หลายดอกอยู่ครับ โอ้ ติดกันครับ นี่ เอา ตามไปน้องกันครับเบิ่งดู นี่ดอกครับนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งติดกันครับ โอ้มาเบิ่งครับดอกงามหลายพุ่น มาน้ำกันพุ่น ยางฟุกครับ ไปพ่อ ครับดอกหนึ่ง โอ้ย คนหลายหลาย ไต่เห็ดก็ได้ครับ นี่ดอกหนึงครับ งามอยู่ครับ ติดตามน้ำกันด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ลุงลมเนี่ย ได้แล้วละจะเป็นเห็ด นะขาวเห็ด อันนั้นครับนี่ ติดตามน้ำกันครับ หาไปเรื่อยๆ พออยู่ใครนึงครับ งามๆได้ก่อน ดู โอ้ ดอกง่ายเลย ครับ ยังก็เหี่ยอยู่ครับ ติดตามน้ำกันครับ นี่พี่น้อง ตามไป ปล่อยดูครับ ดอกโบราณ ดอกงี้แท้ครับ ต้องใส่ซองดอกคูครับ โอ้สามดอก พี่น้อง งามงาม ครับ อืม โอ้เพิ่น เพิ่นให้มาปวด มีดบ่เห็นครับ แต่ใส่ยังสีละโอ้ดอกงามเลย งามไงครับเอ้า ติดตามน้ำลุงลมเด้อครับเด้อ ลุงลมคนทำมาหากิน กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ย เข้าไปดูให้เนี่ยครับ อืม เพียงใดกะ ฝาก ติดตามน้ำด้วยครับเด้อ หาเห็ดหายากหลายมากครับมาขี่รถมาผู้เดียวแม่บ้านกับพ่อได้มานำ เอาตามน้ำกันครับ ดอกนี้ เงี้ยลุงกำลังสิบาน ดอกงามๆครับเบิ่งดูนี่อันนี้มันบ่ธรรมดาเด้ครับนี่ อันนี้
ปุ่ม
สามดอกครับอยู่ในนี่ สามดอกอยู่ในนี่
อย่าไปตั๋วเพิ่นหลาย
โอ้
ว่าสามดอก
สามดอกตัวนี้ดิ
เนี่ยอันเป็นผู้อันเด้
กันเป็นผัวอีดีเนาะก็สามดอก
อันนี้อันเป็นปุ่ม
โอ้ย
แดงๆนะ ดอกตูมมันนะ
งามๆครับ ตามน้ำกันครับ ดอกงามครับ ฝากไว้ฝากไว้ โอ้ย ฝนตกค่ำจิบเห็ดกับยาก ครับ กระดอกงามอยู่ดอกครับ ดอกงามอยู่ปุ่น สำหรับคลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ตอนนี้ก็สิตีหนึ่งแล้วครับ มัน ฝนตกค่ำ กลับบ้าน ฝนตก ฝนตกหนัก เนาะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พอได้กิน